ขอโทษครับ
ไม่เป็นไรค่ะ หนู
ตื่นหนู
อืมไม่มีอะไรไม่ไปไปเดิน เนี่ยรู้จักคนเมื่อกี้ปะเขาคือใครอ่ะ
โอ้ย พี่คนเมื่อกี้ค่ะเขาชื่อพี่ไอ พี่เขา อยู่คณะวิศวะปีสอง ที่สำคัญพี่เขาอยู่ชมรมปนน นี่เธอเห็นไหมเสื้อตัวเนี้ยฉันไปเอากับพี่เขามา
เอาเสื้อเหรอ
หยุดค่ะน้องๆ แล้วเราอยากรู้ใช่ไหมคะว่าชมรมปนนคืออะไร พี่เดี๋ยวพี่ยูริจะบอกให้นะคะ
ปนนก็คือไปน้ำแน่
โอ้ยสิว่าไปน้ำแน่อย่างเดียวนี้เอาดีๆเอาดี
ๆเอาดีๆหรอนั่นก็คือปนนก็คือปนหนูนะ
ๆว้ายสิว่าปนหนูได้หลังเนี่ยยาย
อ่ะงั้นปนนคืออะไรล่ะ
นี่เลยค่ะปดนนั่นก็คือชมรมประสานงานนักศึกษาเพื่อน้องผู้ด้อยโอกาสทางการศึกษานั่นเองค่ะ โอ้ยยายทำไมชื่อยาวจังเลยเราจะเรียกสั้นๆว่าอะไรดีนะ
งั้นเราก็เรียกว่าปนนก็พอค่ะ
โอเคโอเค
แล้วถ้าน้องๆนะคะสนใจชมรมปนนนะคะพรุ่งนี้เลยค่ะมาเจอกันงานเปิดโลกกิจกรรมนะคะเราจะได้รู้กันว่าปนนคืออะไร
หายไปไหนเนี่ย
เออหายไปไหนแล้ววะ ช่างมันเถอะ
สวัสดีค่ะพี่คำตูวันนี้เรามาทำอะไรดีคะ
สวัสดีครับพี่ยูริวันนี้เราก็จะมาพบกับกิจกรรม
เปิดโลกกิจกรรมนั่นเองค่ะ
สวัสดีครับเชิญเลยครับ
พี่คะหนูอยากเข้าชมรมปนนอ่ะค่ะต้องทำยังไงบ้างเหรอคะ
อ๋อก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวพี่แนะนำชมรมให้ครับให้ฟังก่อนเนาะว่าแบบว่าชมรมเราอ่ะ แบบมีประวัติความเป็นมาอย่างไง
หยุดครับผม มาครับเดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟังตั้งแต่อดีตนะครับปนนเนี่ยมีชื่อเดิมว่าสนนศูนย์ประสานงานนักศึกษาเพื่อน้องผู้ด้อยโอกาสทางการศึกษา แล้วก็ ก็
แกนี่มันไม่รู้เรื่องรู้ราวจริงเลยเอาไม่
ต่อหน่อยสิ
โอเคเดี๋ยวเต้จะพูดเองนะคะเอาสั้นๆเลยนะคะปนนนะคะก็คือชมรมประสานงานนักศึกษาเพื่อน้องผู้ด้อยโอกาสทางการศึกษานั่นเองค่ะเป็นชมรมวิชาการนะคะของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะปีหนึ่งนะคะก็จะไปออกค่ายหนึ่งถึงสองครั้งนะคะอืมแต่ขอย้ำอีกเรื่องหนึ่งนะคะน้องที่ได้การศึกษาน้องที่ขาดโอกาสเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าน้องที่ไม่มีทุนการศึกษานะคะแต่หมายถึงน้องที่ขาดโอกาสเกี่ยวกับทางด้านข่าวสารข้อมูลทางด้านการศึกษานั่นเองค่ะอย่างหนึ่งนะคะปนนของเรานะคะก่อตั้งมาเป็นระยะเวลากว่า ยี่สิบ ปีแล้วค่ะ
โอ้โห ยี่สิบ ปีเลย
แล้วค่ายของเราเนี่ยมีกิจกรรมอะไรให้ทำบ้างเหรอคะ
อ๋อสำหรับค่ายของเรานะครับก็จะมีกิจกรรมในการแนะนำน้องๆในการ งั้นลงชื่อเลยนะครับ
ได้ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
ไว้เจอกันที่ค่ายนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ไงบ้างมาค่ายเหนื่อยปะ หิวปะ หาอะไรกินยัง
เป็นดังพี่น้องเพื่อนพ้องและกำลังใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนยังยังไม่จบแค่นี้นะ มีอะไรต่อคะน้องมาร์ค
สำหรับใครนะครับที่อยากติดตามกิจกรรมของเรานะครับ ว่าทำอะไรที่ไหนยังไงบ้างนะครับ สามารถติดตามที่เพจด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผม
และสุดท้ายนี้นะคะ พวกพี่ทุกคนก็อยากจะบอกกับน้องๆว่า
ต้อนรับ
ทุกคนเข้าสู่บ้านปนนค่ะ